สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูนิดอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กัน วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการหาผลบวกโดยการตั้งบวกไม่มีการทดนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะเด็กๆสำหรับวิธีการหาผลบวกในแนวตั้งโดยไม่มีการทดนั้นนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะ เราจะแบ่งออกมาเป็นหลักร้อย หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยค่ะโดยเด็กๆดูนะคะ ข้อนี้ สองร้อยสี่สิบสาม เราเรียกว่าเป็นตัวตั้งบวกกับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ ดังนั้นเด็กๆนำตัวตั้งนะคะ สองร้อยสี่สิบสาม มาแยกลงในหลักต่างๆ สอง อยู่ในหลักร้อย เขียนไว้ในหลักร้อยนะคะ สี่ ในหลักสิบ และ สาม ในหลักหน่วย ตามด้วยเครื่องหมายบวกนะคะ เช่นเดิมค่ะตัวบวกคือ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เราเอามาเขียนแยกตามหลักนะคะ ก็คือ หนึ่ง ในหลักร้อย สอง ในหลักสิบ และ สี่ ในหลักหน่วยค่ะ เมื่อวางหลักได้ตรงแล้วนะคะ ต้องตรงกันทั้งตัวตั้งและก็ตัวบวกนะคะ เราจะเริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อนค่ะ เด็กๆสังเกตตัวเลขนะคะ หลักหน่วยคือ สาม บวกกับ สี่ สาม บวกกับ สี่ ได้เท่าไหร่คะเด็กๆถูกต้องค่ะ ได้เท่ากับ เจ็ด นะคะ ต่อไปพิจารณาหลักสิบค่ะ หลักสิบคือ สี่ บวกกับ สอง สี่ บวก สอง เป็นเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ เป็น หก นะคะ และหลักสุดท้ายคือหลักร้อยค่ะ พิจารณาตัวเลข สองร้อย บวก หนึ่งร้อย เป็นเท่าไหร่คะ สอง บวก หนึ่ง เป็น สาม นั่นเองค่ะ ออกมาเป็นจำนวน สามร้อยหกสิบเจ็ด อย่าลืมตอบตเป็นเลขไทยนะคะสามร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เด็กๆสังเกตนะคะ ตั้งเป็นหลักร้อย หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วย ตั้งตัวตั้งแล้วก็ตัวบวกให้ตรงหลักค่ะ ไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ สำหรับข้อที่หนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยสอง บวก สองร้อยสิบเอ็ด เท่ากับสี่เหลี่ยม เช่นเดิมค่ะเด็กๆ ตั้งเป็นหลักร้อยนะคะ หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วย และเขียนตัวตั้งให้ตรงกับหลักนะคะ แล้วก็บวกด้วยตัวบวก ตัวตั้งคือ หนึ่งร้อยสอง เขียนตัวเลขให้ตรงหลักนะคะ ทั้งสามหลัก ตัวบวกคือ สองร้อยสิบเอ็ด อ่ะ เมื่อวางตัวตั้งและตัวบวกเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการบวกโดยเริ่มจากหลักหน่วยก่อนค่ะ สังเกตนะคะ หลักหน่วยคือ สอง บวก หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ สอง บวก หนึ่ง เท่ากับ สาม นะคะ ต่อไปไปพิจารณาที่หลักสิบค่ะ หลักสิบคือศูนย์บวกหนึ่ง ศูนย์บวกหนึ่งได้เท่าไหร่คะเด็กๆ ถูกต้องค่ะศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งค่ะในหลักสิบและหลักสุดท้ายไปพิจารณาที่หลักร้อยนะคะหลักร้อยคือหนึ่งบวกสองได้เท่าไหร่คะเด็กๆถูกต้องค่ะได้สามนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสามร้อยสิบสามนะคะอย่าลืมต้องเอาไปตอบเป็นเลขไทยสามร้อยสิบสามค่ะ ครูนิดให้ดูตัวอย่างของการตั้งให้ตรงหลักโดยเขียนระบุหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะคะทีนี้เด็กๆลองไปทำเองโดยที่ไม่ระบุเป็นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแล้วค่ะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อ่ะเด็กๆดูแปดร้อยห้าสิบสี่บวกหนึ่งร้อยสามสิบสองเท่ากับสี่เหลี่ยมค่ะเราจะเขียนคำว่าวิธีทำนะคะจากนั้นนำตัวตั้งเขียนในบรรทัดแรกตามด้วยเครื่องหมายบวกและตัวบวกคือหนึ่งร้อยสามสิบสองและเริ่มทำการบวกโดยเริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะคะสี่บวกสองได้หกค่ะต่อไปไปที่หลักสิบค่ะห้าบวกสามได้แปดนะคะ และหลักร้อยค่ะแปดบวกหนึ่งได้เท่ากับเก้านะคะดังนั้นแปดร้อยห้าสิบสี่บวกหนึ่งร้อยสามสิบสองได้เท่ากับเก้าร้อยแปดสิบหกค่ะเด็กๆอย่าลืมตอบตอบเป็นเลขไทยด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะเด็กๆไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะเรามาทำข้อต่อไปกันค่ะเช่นเดียวกันกับข้อตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะเด็กๆมาดูโจทย์ข้อนี้ค่ะสามร้อยสิบเก้าบวกสองร้อยสี่สิบเท่ากับสี่เหลี่ยมวิธีทำก็คือนำตัวเลขตัวตั้งมาวางให้ตรงกับหลักนะคะโดยเริ่มจากสามร้อยสิบเก้า สามในหลักร้อย หนึ่งในหลักสิบและเก้าในหลักหน่วยค่ะและตามด้วยเครื่องหมายบวกนะคะจากนั้นเขียนตัวบวกลงไปในบรรทัดข้างล่างเด็กๆระวังนะคะเขียนตัวเลขให้ตรงกับหลักของมันโดยเริ่มจากสองร้อยสี่สิบสองในหลักร้อยวางให้ตรงกับหลักร้อยพูดง่ายๆคือวางให้ตรงหลักกับตัวตั้งข้างบนนะคะสี่ในหลักสิบและศูนย์ในหลักหน่วยเมื่อเราวางตัวตั้งแล้วก็ตัวบวกแบบนี้ตรงตามหลักแล้วเราจะเริ่มจากพิจารณาหลักหน่วยค่ะหลักหน่วยคือเก้าบวกศูนย์ เก้าบวกศูนย์เป็นเท่าไหร่คะเด็กๆถูกต้องค่ะเก้าบวกศูนย์ได้เก้านั่นเองนะคะต่อไปไปพิจารณาที่หลักสิบ หนึ่งบวกสี่ในหลักสิบ หนึ่งบวกสี่ได้เท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ ได้ห้านั่นเอง และสุดท้ายพิจารณาที่หลักร้อยค่ะ หลักร้อยคือสามบวกสองในหลักร้อย สามบวกสองได้เท่าไหร่คะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ สามบวกสองได้ห้า ดังนั้นข้อนี้นะคะ ตอบ ห้าร้อยห้าสิบเก้า และอย่าลืมต้องเอามาตอบเป็นเลขไทยค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับการหาผลบวกโดยการตั้งบวกที่ไม่มีตัวทดนะคะ ครูนิดหวังว่าเด็กๆจะเข้าใจการบวกง่ายๆ โดยการตั้งบวกไม่มีตัวทด เรื่องนี้ยังไม่ยากค่ะเด็กๆ และครูนิดเชื่อว่าเด็กๆของครูนิดจะทำได้แน่นอนนะคะ และเพื่อให้เด็กๆเข้าใจวิธีการตั้งบวกในแนวตั้งได้อย่างดีขึ้น เด็กๆฝึกทำแบบฝึกหัดให้คล่องนะคะ วันนี้ครูนิดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ